ครับเรามาดูเครื่องดูดฝุ่นของ Xiaomi นะครับ robot H40 ตัวนี้นะครับ ก็มีที่เก็บฝุ่นในตัวนะครับ เดี๋ยวเราแกะ ให้เพื่อนดูนะครับ ตอนนี้ราคา ช่วงโปรโมชั่น เหลือ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจซื้อก็ดูใน ตะกร้าได้นะครับ ในกล่องนะครับก็จะมี ตัว แปรงสำหรับ กวาดนะครับเศษฝุ่นต่างๆที่พื้นนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ชิ้นที่2นะครับ ต่อไปก็เป็นสาย ไฟนะครับ ต่อจ่ายไฟ AC ครับแท่นชาร์จนะครับ เป็นลักษณะไทโอ มาตรฐานใหม่ของไทยนะครับ ตัวคู่มือกระดาษเหล็กนะครับ ในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวแกะดูนะครับ ก็จะเป็นตัว พื้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็มีวิธีการต่อไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ น้ำหนักพอสมควรนะครับ ตอนยกระวังนิดนึงนะครับ ห่อพลาสติกมานะครับ ด้านล่างนะครับมีล้อนะครับ ตัวนี้ล้อนะครับ ก็ตัวนี้หมุนได้อิสระนะครับ ตัวนี้ ก็มีตัวหมุน กวาดนะครับ ตัวนี้ ก็มีตัว เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านบนนะครับ มีปุ่ม on นะครับ ตัวนี้อย่าลืมดึงออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวถังเก็บฝุ่นนะครับ ใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ด้านในก็จะมี ฝาเปิดแล้วก็ถุงเก็บฝุ่นนะครับ นะครับด้านในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตัว ดูดฝุ่นก็ เชื่อมต่อกับแท่นนะครับนี่ครับ ด้านล่างนะครับ Xiaomi นะครับ ตัวนี้ฝาปิดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ครับตัวนี้ ตัวใบกวาดนะครับก็ ใส่เข้าไปง่ายๆนะครับ จะมีตัว ช่องให้เราใส่ สะดวกนะครับ กดเข้าไปนะครับก็จะยึดติด ได้ตามปกตินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จ่ายไฟเชื่อมต่อเข้ากับ ตัว แท่นเก็บฝุ่นนะครับ จะมีด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนตัวปืนนะครับช่องนี้ สำหรับใส่น้ำนะครับมีช่อง กดปิดนะครับ นี่ครับ ก็ดึงขึ้นเพื่อที่จะ ใส่น้ำนะครับ ตัวนี้จะติดแม่เหล็กนะครับ แล้วก็มีตัวสลักล็อกนะครับ นะครับเวลาใช้งานนะครับ จะมีตัว สลักล็อกให้นะครับ แล้วตัวนี้มีล้อเล็กๆนะครับ กับตอนนี้เราใส่น้ำเรียบร้อยนะครับ เมื่อเห็นว่า มีน้ำอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดตัวนี้นะครับ เพื่อจะ ล็อกไม่ให้น้ำไหลออกนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ดันเข้าไปในซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ นะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ จับตัวถูพื้นนะครับ ตัวถังเก็บฝุ่นนะครับ ตัวนี้ ต่อสายไฟ AC นะครับ เข้ากับช่องนี้นะครับ นะครับต่อลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก็บสายได้นะครับ นะครับก็สะดวกในการใช้งานนะครับ ตัวฐานรองมี ยางกันลื่นนะครับ กับตัวเราก็ขยับขึ้นลงเองได้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูนะเปิดเครื่องดูนะครับ ตอนนี้ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปต่อแท่นชาร์จก่อนครับ กับตอนนี้ต่อกับแท่นชาร์จนะครับจ่ายไฟเข้า กำลังชาร์จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูวิธีการต่อกับ แอปนะครับ ครับตอนนี้เราจะทำการเชื่อมต่อกับแอป Mi Home นะครับ ให้เราเปิดแอป Mi Home แล้วก็ค้นหาอุปกรณ์ก็จะเจอนะครับ นะครับ Xiaomi S40 หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ก็ทำการแตะที่อุปกรณ์ได้เลยนะครับ จากนั้นระบบก็จะทำการเชื่อมต่อให้เราอัตโนมัติ
Connecting to the network.
นี่ครับ ระบบก็จะเปลี่ยนสีตัว สัญญาณไฟนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อให้เรานะครับ
Network connected successfully.
เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ จากนั้นให้เราตั้งค่าต่างๆ เกี่ยวกับแอป Mi Home ตั้งห้องต่างๆ กดตัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อได้นะครับ เมื่อจำต่อไปก็จะเป็นสีนี้ค้างไว้นะครับ เปลี่ยนชื่อได้นะครับ กดตัดไปนะครับ เลือกยอมรับ แล้วก็ดูคู่มือก็ได้นะครับ หรือว่าข้ามก็ได้นะครับ นะครับ จากนั้นเข้าหน้าแอป อุปกรณ์นะครับ ก็จะบอกในส่วนของ กำลังชาร์จนะครับ แล้วก็ การทำความสะอาดครั้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เรา เพิ่งติดตั้งนะครับ ไม่มีนะครับ สร้างแผนที่ได้นะครับ เราเริ่มทำความสะอาด
Start to quickly create a map. Map creation starts. Open the doors of the rooms to be mapped and tidy up the floor.
นะครับ ระบบเริ่มทำงานนะครับ เราสามารถสร้างแผนที่ได้หรือว่าจะ ให้ระบบทำงานได้ นะครับ นะครับ สะดวกดีนะครับ นะครับ ระบบเริ่มทำงานแล้วนะครับ เมื่อมีสิ่งกีดขวางนะครับ ระบบก็จะ ทำการปรับให้เรานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สะดวกดีนะครับ การใช้งานอื่นรอแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ระหว่างที่ทำความสะอาดครับระบบก็จะสร้างแมป เป็นที่ให้เราเองอัตโนมัตินะครับ นะครับ มีเศษขยะต่างๆ ซึ่งที่อยู่บน วัตถุอื่นก็จะไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ เพราะเป็น ผ้าลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ นะครับ ใต้เตียงต่างๆก็เข้าได้นะครับ นะครับ ระบบเซ็นเซอร์ทำงานเองนะครับ เจอวัตถุก็จะหยุดแล้วก็ถอยหลังเปลี่ยนทิศทางนะครับ นะครับ เศษฝุ่นต่างๆนะครับ ครับ เราจะสร้างแมปให้เรานะครับ ระหว่างที่ ให้ระบบทำงานอยู่นะครับสะดวกมากนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้ดูในตะกร้าได้นะครับ